สวัสดีนะครับ วันนี้พามาทดลองบั้งไฟครับหกหุนสามสิบเซน ต่อเท่านะครับ หางเมตรหนึ่งครับนี่ มือชุดใหม่ครับ
บรรยากาศการเกี่ยวเขาพร้อมไปแล้ว
อืมกำลังเกี่ยวเขาครับ
<laughs> มึงกลายไปกำลังเกี่ยวเขาพร้อมไปแล้ว
นึกบ่พากัน
ทางนี้จุดบั้งไฟอย่างเดียวทางนี้ <laughs> เดี๋ยวยังเตียงสายไปเลยไปแล้ว
เก่งต้องฝึกฝน
เดี๋ยว การทวง
อ่า จานโจ
ตัวนี้ตัวใหญ่
ต่อจานโจ
ใหญ่เกิน เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
สูงเลย
ถีบดังปัดดีดีเด่นคันเรียนนั่นสิ มันไฟใหญ่บ่หรอปัด จังสู้เด้ควันหุยหุยมาก่อนได้อันหน่อยนึงดิ
ทดลองหางเมตรครับ
โอ้โทรศัพท์ไป
บัง
มีหางไหม
มึงว่าจะเปลี่ยนอยู่ติเดี๋ยวนี้
น้ำหนักสามขีดครับบั้งไฟ
เอา
โอ้
แม่แรงเอา
<laughs> ระบบนี้เว้ย
เฮ้ย
นี่นี่
อิหยังอะ
โอ้ยโหดไล่ระบบนี้
ไม่เสียงไหม
ฟาดฟาดนี่ครับ
ว่าสัมผัสแบบไหนคือสัมผัสฟาดโหดแต่ว่า มึงไปซื้อร้านได้อันกูจะได้ไปซื้อมาใส่มึงดูว่ารุ่นนี้
รถตัดรถตัด
คุณ
ไปเงินได้กันละเสียงยังจะกินยังอยู่ซื้อล้วน
มัดเลยมัดหางเลย
บรรยากาศกะ
ว่าอยาก
โอ้ยผมมีแต่สไลด์หรอก
ท้ายบ้าน มอง
น้องน้องน้อง
น้องน้องท้ายบ้านครับ พี่น้องเกี่ยวเขาก็อย่าตื่นตกใจเด้อ
งัวที่จะ
นี่โทรศัพท์จำไม่ได้ไหม
โอ้ยโทรศัพท์ไอ้บ่ได้มันครับ
มีอยู่ นี่ก็
คือให้เมียว่าคั่น
จับเจ็ดกันเลย
บ่พังเลยสิฟังเล่นเกมไปเฮ็ดลูกเฮ็ดรุดมือไปหน้าจอดับไปอีกไหมเปลี่ยนหน้าจอไว้ไหมโอ้กูเศร้าซ่อมแล้วล่ะ
เอาบ่ได้เทียบไปบ่ ติดฟิล์มไป
ก็เลยเอาโทรศัพท์เมีย
ไปติดฟิล์มไป
ติดฟิล์มอยู่มันอันนั้นแม่มันไอ้ตอนที่ไอ้โจ้มาออกแล้วเราเอาของมันบ่แน่นคักปานใดนะ
อืม แอน
ว่าไหม
หา
จับเดี๋ยวไปยิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหยากัน
เอานาฬิกาบ่มีติ
นี่ละจับ
บ่แม่นอันเอาเอานี่จับเลยบ่
เอออันนี้ละจับ
นาฬิกาสายรุดแล้ว
นาฬิกามันบ่ได้เอามานำ
รถเปลี่ยนผ่านนาฬิกาบ่เข้ามาจุง
อืมเว้ยอย่าให้มันอย่าให้มันเข้ามาดูอะไร
บรรยากาศเกี่ยวข้าว
คันรถคันรถทางนาฬิกามาคนแม่กูเห็น ผู้ได้เกมผู้ได้เกม ไอ้เหี้ยแม่งบ่เห็นนี่ละดีแล้วไปอยู่ด้วยกัน
ช่วยละ เขามาย่ำได้แล้วว่าที่
เออมายามใดแม่งได้ยินเขาไล่ตลอดเนาะ
ข้าวดีบ่มีเหรอ
เฮ้ยเรียกว่าผู้นั้นตีโจมผู้นี้ตีโจมมันก็
แล้วมันเปลี่ยนทานนาฬิกาสองร้อยกว่าบาทเนาะ
รถการ
มาดูดูเขา
ส่วนทานสองก่อน
เปลี่ยนผ่านนาฬิกาเคลื่อนที่มาถึงบ้านท่านแล้ว
นั่น อยากอยากบอกอยู่ไปไปถ้านาฬิกาซื้อไปให้ไอ้โจ้เลย แล้วสอบไม่เป็นแต่เครื่องบินเลยกูเนี่ยมึงเลย
<laughs>
ไปนั่งเอาวิชาลำโลกอยู่มือนั่น
เสียงผู้ใดฮะข้างหลัง
แหมหนักอยู่เลยล่ะ
นับแห้งๆได้ฮะ หนึ่ง
มานี่น้ำเด้อ
บ่บ่บ่มันผ้าหักอันนี้ละผ้าหอยหางหักมันนั่น
โอ้ยหางสั่น
บ่
อืมมันบ่ลื่น
เดินหน่อยเอ้า
อ๋อ
อ๋อเราบ่ได้เอาน้ำมันไอ้อันนั้นมานำบ่
อันนั้นหางแปดสิบนั่น
อืมเดินหน่อยดิ
นี่ อันนี้มีหนึ่ง
เดินหน่อยนี่เรากูยันแพ้เดินหน่อยนี่เรา
โว้ยๆๆๆ
บ่มีถอน
เหมือนเสียงป่าหรือเสียงคน
คุณ
ยังไปดู
อือเกี่ยวหยา
อ๋อนี่บ่ไอ้น้ำยาล้างถ้วย
มันเดี๋ยวให้มันยันน้ำเนี่ย
ยันทานนี่แหล้ว
อืม
ใช่เหรอว่าแม่นจี้ไปเด้อล่ะอีกเด้อล่ะ
บ่
<laughs>
หนักหนักอยู่ บางนี่คำนักดีวะที่ฟัง
เดี๋ยวเด้อ
พอเราบอกนะ
เอาครับ
แต่ว่ามึงหาบ่ตีปานใดวะ โอ้เสียงคนนี้
ไป
พร้อมไปเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวรถเพิ่นมากัน
มันก็ไปจี้ใกล้กัน
ไปไป
ไปอู้ไปไปไป
เปียไปหาเกี่ยวข้าวซอยพุ่นน่ะ
ไปไปอู้ไปไปพ่อดูไป
พอไหม
นี่นะครับพร้อมแล้วนะ
สามสองหนึ่งไป
แม่
เสียงอะไรวะ
งแจ็ค
ดีวะ
หาย
แจ็คแจ็ค
ว่าหายไปแท้
โอ้ลำดับวะ
เฮ้ยปากข้ออะไรไปดีเลยวะ
ลำดับวะ
มาลำมาลำมาลำสะบัดสะบัดเอ้ยเผาแล้วเผาแล้ว
โอ้ยเห็นเหลี่ยมเห็นเหลี่ยมเห็นชัดเลยตาเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแดนอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เผาเด้อ
พอแล้วเดี๋ยว
ถ้าเดี๋ยวมันควรอยู่กำลัง
<coughs>
เผาอีกแล้วเผาอีกแล้ว
เบรกแม่เบรกแม่
เอาแม่เบรกแม่
แบบเข้ามากวน
เบรกบ่
ใส่ล่ะ
หัวเดือนวะ
นี่เดี๋ยวหัวเดินที่ฟังกันดิเหลี่ยมๆอะไรบ้างนั่น
เห็นเหลี่ยมอยู่เห็นเหลี่ยมอยู่
หัวเดือนวะ
หัวคือเดินวะ
อันนั้นแม่งเผาเบิดเผาเบิด
โอ้เห็นละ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 
เขาบ่เหมือดวะ
เผาเบิดบอกเพื่อเผาเบิดนี่นี่
โอ้หัวเสียบเนาะ
หัวเสียบหัวเสียบบั้งไฟหัวเสียบ
โอ้ไม่ครอบว่าไอ้โอ้มันกินหางมันกินหาง
โอ้หางเป็นไม้กอบอีนี่เออแม่นมันกินหาง
โอ้ไฟกินหางหลายพวด
คุณอ่ะแม่หางหักอีเดีย
หัวหักเดี๋ยวเด้อ
พอนำได้บ่
มันเป็น วายุ่นไปสะบัด
สามสองเป๊ะ
เซปากแบบนี้หรือเปล่า
สี่สิบห้าป่ะ
สี่สิบห้าวิครับ
จุดเก่าหนึ่งเกือบสี่สิบหกว่ะ
สี่ห้า
ไฟกินหางหลายผวดนะครับ
อยู่ในมันคือหลังว่า
หางหัก
หางหักครับเมื่อกี้
ไปทาง ฝากหัวไหลปวดบ่
บอกว่ามันมาดีอยู่มันไปสะบัดหางนี่หรอกหางมันอันนั้น
ติดตาม
มันกินเร็วเหรอวะ
หางอ่อน
บั้งที่สอง
หางอ่อน หางหักเลยแม่
นี่ครับ
ไก่เพียมากินพี่เพียหักช่วงนี้ว่าหันพี่
อืม
เล่มองนี้ว่าเป็นหยังแต่ว่าเพีย
ไม่ขึ้นดีเลย
มันไฟ
ว่าขึ้นดีว่าเที่ยงที่ดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือกินคักเหรอวะเดี๋ยว เห็นเมื่อกี้เราย่านเลยหาแนวพันก่อน
พันสุดเลย ที่ว่างพันพันยาวเลยให้สุดล่ำไปเลย
นี่นี่โอกาสมีพัน
โอกาสไม่ได้ไปนี่วะ
พักเกษตร
จะตับไป
ตอบกัน
แต่ว่าเดี๋ยวต้องเสียบว่า
นี่นะครับอีกบ้างครับ หกหุนสามสิบเส้น
อืม ตัวยัดแล้วเรียบร้อย
ตัดแบบเกษตร
อันมึงจะช็อตยังไรช็อตไฟนี่
หาหมองมาเป็น
มันมันขึ้นอยู่กับมือ
ต้องเอาใบไม้ปกหัว
ฝากฝากบองเงินหูมันปิดดีๆคันฝากเข้าฝากหลายๆแน่มันก็ดีบ่แห้งปานใด มัดแน่นๆเด้อหาง หางมันสั่น รับรองว่าหานบ่ไปแล้วล่ะตอกลงบักเลิกมัน อย่ามันสะบัดก่อน เฮ็ดจั่งใดมันสิเผาดีเหนียว อือวิธีใส่มือหัวกับมือขวาเผาสองเที่ยล่ะบั้งไฟมันจั่งดีแบบ
นี่ได้ครับเดี๋ยว
เอาไหม
ต่อต่อเลยแต่ต่อมันต่ออยู่
เป็นตัวตัวตัว
บักอ่องไปเกี่ยวข้าวอันบักกันบักกาก็ว่าไปนอน บ่ไหวว่าซั่นว่าบักกาผู้พันว่าจั่งใดผู้พันว่าสุสิเกี่ยวเป็นเดือนพุ่นติว่าซั่นว่าภาษาเขาซั่นเองว่า
อืม เอา
เดี๋ยวทวนเลขกู
เดี๋ยวครับ
ถ่าย
ค่ายนักเรียนเวลา
เออ
มือช็อตระดับประกาศ
เฮ้ยเฮ้ย นอนว่างว่างระเบิดสิ
พร้อมแล้วนะ เติม ตรง ไป แม่
เอ้า
งหาง
มันสั่น
<laughs> หางหัก
เสียงงูเสียดเรื่องหนึ่ง
แม่น
โอ้
ไอ้
เผาเผา
ย่อยย่อย
เบียกเบียกด้วย
มันบ่เผาแล้วเขียดมันดูแล้ว
เทียดรู้อ่ะเผาบ่
เบียกวะ
เขียดมันเผาไปเลยเลยไป
ออก มาเมกนี่ครับ
เบียกแล้วเบียกแล้ว
นะไปแล้ว
เมไปเมไป
บ่บ่บ่มีเบรกเลย
บ่เบรกโอ้
เกียร์เดียว
ย
เสียงรู้เถียดบ่มึงหนึ่ง
สามสอง
เอ้าเวลาเวลาเสียงบ่ไปให้กูอีกต่างหากเมื่อกี้
ไป เวลาบ่รู้ครับ
โอ้ยเวลาก็บ่พอได้เอ้าบ่เป็นหยังดอกมันผิดพลาดไปแล้วบางนี่
ได้เอาก็ได้
พลาดไปแล้วครับบางนี่
เอ้ยเสียหลักเลยว่ะ
หางสั่นแปดสิบบ่ได้เห็นเมียบเลย
ก็ยังไม่มีนางชันอยู่น้องหนึ่ง
บ่แม่นนั่นล่ะคันฝากคันฝากดีคัน
นี่นะ
อืม
ฝากมันคิดดีมันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ
เลยแหม
นี่ครับ
แต่ถ้าเพราะมันปล่อยออกมันก็ออกแรงคือเก่าเดะของไฟ
ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับมื้อนี้ ก็ลงบ่ได้จักบังเนาะครับ <laughs> ผิดพลาด
หางยัง
โอ้ย
ไปเหมือนเดิม
บ่สำเร็จหางยังบ่สำเร็จหางยังบ่ทันสำเร็จปานใด
บางหนึ่งไฟก็กินหางคักโพดครับ ขนาด
โอ้บางนี้มันสบายเปิด
โอ้สะพัดแต่ที่แรกเลยเคยตัวมัน
รู้เถียดความมันบ่เสียงมันกัน
แม่นไปดูเรื่องครึ่งพุ่นเขียด
ก็ดูได้วะ
มันแห้งโพดดิ
เอาตัดเลย
มันมันปล่อยปล่อยตัวแห้ง
ตัดและเดะ
บ่ผักแน่
ล่างมันอ่อน
ต้องหางแปดสิบนี่ต้องเจาะรูแบบใหม่ครับ น่าสิบ่ได้ละ แต่ว่าหางเมตรหนึ่งนี่ขึ้นได้อยู่ครับ แต่แฮ่งไฟกินหางก่อนครับ เอาห่านไว้นี่บ่ นี่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ว่าเอาไป อันนี้
ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณครับ
หามันก็
ค่ายนักเรียนเวลาขอบคุณครับ